เซียงเพ้วเมืองสกลครับขอเสียงปรบมือให้เซียงเพ้ว ครับผมลูกนี้ครับ
โอ้โหเบาหวานขึ้นครับ
ถ้ามึงยิงได้นอกจากเงินที่จะเข้าโรงเรียนสองหมื่นพี่จอนนี่จะพามึงไป
ดูครับดูจับตาดูครับสาธิตตาเด็ดครับ จับตาดูดิ
สกลนคร อดีตคือนักกีฬาตัวทีมจังหวัดสกลนคร
นะครับ
เคยได้เหรียญทองจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
นะครับ
ในประเภทกีฬาเป่ายาง เซียงเพ้วเมืองสกลครับขอเสียงปรบมือให้เซียงเพ้วนะครับ
รู้สึกไงครับผมลูกนี้ครับ
โอ้โหเบาหวานขึ้นครับ
หนึ่งศูนย์
คุณมั่นใจขนาดไหนครับ
สุดยอดแล้วผมมือเหนียวมากแต่ก่อนกินข้าวไม่อาบน้ำเลย
ไม่เคยล้างมือเลย
กินข้าวไม่เคยอาบน้ำ
ผมมั่นใจในตัวคุณนะ ว่าคุณจะปล่อยเข้านะ
ทีมทีมนี้ ประกาศรายชื่อ
ลองลองน้อยนะครับลองน้อยจะเป็นคนยิงนะครับก่อนที่จะยิงนะครับก่อนที่ลองน้อยจะยิงนะครับผมขอประกาศกิตติศัพท์ของประตูทีมจอนนี่มิวสิกนะครับ เป็นยังไงนะครับระดับความเหนียวเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้พี่น้องฟังหน่อย
เขาบอกว่าระดับความเหนียวนี่เขาไม่อาบน้ำมาห้าวันนะครับอ่ะยิงได้ครับ ไม่ออก action ด้วย
ยิงแล้วเท่แล้วเท่แล้ว
เขาบอกว่าชิวๆ
นะครับเหมือนไม่ได้เหมือนยังไม่ได้ยิง
เฮ้ยอะไรวะ
ขึ้นนากันเท่ๆวะไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้ต้น ว่าเตะมันถามว่าแต่ว่า
หัวเชี่ยเลยเหี้ยไอ้สวย
ขึ้นนาแบบเท่ๆวะ
แซงแมงแตงตีตะกูอะ
ขึ้นนาเท่ๆวะ
ชนะ
หาเขานี่มีสิทธิ์ชนะแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาก่อนมาก่อนมาก่อน โอ้ย มามามา เอาแล้วมาดิ ไปนำมาลูกพี่ได้ ปล่อยแล้วเรียนไป ดีใจครับว่าท่าน
ศูนย์นะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นเลขานะครับ ท่านเลขานะครับเจอกับประตูของทีมจอนนี่เหมือนเดิมครับนี่ก็เหนียว อย่านะครับ ถามประตูนี้นะครับความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
เราหมักตีแกไหน
น้องเจียได้ไหม
โอ้ เอา คนที่สามของทีมจอนนี่ครับนี่คือจานป่องจ๊วดเดอะซีรี่ย์ อดีตยอดผู้กองหน้าจากอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบล
เรียบร้อย สวดปัดพี่น้อง สวดปัด วันนี้เรามา หาเจ้าที่ถึงถิ่นเลยนะครับ
สี่ครับสี่แล้วครับ
สาม ยิงสามคนอยู่แล้วสี่ลูกได้เลยครับ
สามสามสาม
นี่แหละครับมันชอบสี่ก็อย่างนี้แหละฮะ
โอ้ปอบดำแน่นอนจริงครับ
คนต่อไปฝ้ายเมฆะนะครับ
ถ้าพี่ฝ้ายยิงเข้านะครับก็จะชนะไปเลยนะครับ ชนะไปเลยนะครับเพราะว่า
ต้องถึงฝีมือประธานนะ
สี่ต่อหนึ่ง
ฝ้ายนี่ไม่พลาดผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฝ้าย
ที่ผู้รักษาประตูนะ
แกแกซ้อมมาดี
มีลูกตัดสินอยู่
ดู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 ลีลา
เมื่อกี้ก็ข้ามคานนะพี่
ดูดู
โอ้ยโอ้ยเป็นบาซินไปดิ
ดูดูดูเห็นไหมนี่นี่นี่ฝ้าย
เอาละครับวายคู่แล้วครับ จักบาทในถอนบ่ได้มาซกมวย โอ้ย
ลีลาที่ยิ่งกว่าของทีม
สุดยอดสุดยอด
นี่คือสุดยอด กองหน้าของลูกบอลนะครับ
ตอกเสาเข็มครับ
ตรงนี้เลย
รางวัลมันมีอย่างนี้นะครับ ถ้า สาธิตยิงเข้านะครับเงินรางวัลก็จะเป็น สองหมื่น บาทนะครับที่จะเข้าโรงเรียนนะครับเหมือนเดิม
อ่าโรงเรียนโรงเรียน
เข้านะครับ เงินรางวัลก็จะเป็น
โมฆะในทันทีนะครับ
ประตูไปแล้วประตูประตูไปแล้ว
นะครับถ้าที่ยิงเข้าก็จะเป็นสองหมื่น
เงินเขาโรงเรียนได้เจ้าเงินเขาโรงเรียน
ลูกนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทเพื่อนำเงินมอบให้กับโรงเรียนแห่งนี้มึงยิ่งให้ได้นะ อ่ายิ่งให้ได้ จะมอบเงินการกุศลเพื่อมอบให้กับโรงเรียน มั่นใจไหม ถ้ามึงยิงได้นอกจากเงินที่จะเข้าโรงเรียนสองหมื่นพี่จอนนี่จะพามึงไป
จกจก จกเลยอีจกก็อีจก รู้จักอีจกไหม
เอา กรรมการเป่านกหวีด
เอาดูครับดูจับตาดูครับ สาธิตตาเด็ดครับ จับตาดูดิ
โอ้ ลืมแล้วจังได
โรงเรียนนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน จนชาวบ้านและพี่น้องชาวตำบลท่าศาลา
ผู้ใดละตีแล้ววะเนี่ย
แต่เท่ไร สิ่งใดครับต้องขอบคุณกองเชียร์